วันนี้เด็กๆอนุบาล1มารับประทานอาหารพร้อมกันทั้ง9ห้องเลยนะครับวันนี้อาหารกลางวัน อาหารกลางวันคืออะไรเอ่ยข้าวอะไรลูก ข้าวผัดไส้กรอกมีน้ำซุป
ข้าวมีประโยชน์ด้วย
ข้าวมีประโยชน์กินให้หมดทุกคน วันนี้รับประทานทีเดียว9ห้องเลยนะครับ
น้องมาช้ากันเลย
นี่อนุบาล1นะครับเฉพาะอนุบาล1ห้อง3ห้อง2อาหารไม่พอเราเติมได้นะครับลูกอาหารไม่พอยกมือเติมได้ กินผักกินผลไม้ด้วยทุกคน กินข้าวลูกกินข้าว โอ้ กินข้าวเยอะๆลูกนี่ถ่ายรูปให้คุณพ่อคุณแม่ดู ไลฟ์สด ไลฟ์สดเด็กรับประทานอาหารกลางวัน มื้อนี้เป็นข้าวผัดไส้กรอก ซุป มันฝรั่ง ขนมหวานเป็น มันต้มน้ำตาล นะครับมันต้มน้ำขิงนั่นแหละลูก เอากินเยอะๆคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่นะเนี่ย คนไหนกินเยอะน่ะ เอาคุณพ่อดูอยู่นะเนี่ย กินให้คุณพ่อคุณแม่ดูหน่อยสิ โอ้ ใครไม่พอยกมือเติมได้นะครับ ใครไม่พอยกมือเติมได้นะ กินเยอะๆกินเยอะๆเดี๋ยวส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่ดูเลยกินเยอะๆกินเยอะๆ กินโลกกินโลก กินเยอะๆกินเยอะๆนี่เดี๋ยวลงมาให้คุณพ่อคุณแม่ดู มาแล้วห้องสามห้องสาม กินข้าวเยอะๆข้าวเยอะๆ เก่งมากเลย อาหารกลางวัน โรงเรียนพญามณฑาตุราชศรีพิจิตร โรงเรียนกรุงเทพสังกัดกรุงเทพมหานครโอ้ดูคนนี้ เป็นยังไงลูกกินเกลี้ยงเลยเก่งมากเลยเนี่ย กินเกลี้ยงเลยเก่งมากเลยนะ